จังหวะนี้สูตรเดิมมาไหมมาไหมมาไหมโอ้โหปุ๊แตกอีกแล้วทุกคนโอ้โหเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ค Showtime ของโรนัลโดนั่นเองนะทุกคนนะมากับสกิลใหม่ Bullet Header นั่นเองนะทุกคนนะเป็นสกิลใช้หัวนั่นเองนะทุกคนก็อาทิตย์เมื่อกี้ก็ได้แบ็คแฮมมาแล้วอาทิตย์นี้ก็จะเอาโรนัลโดไปโขกซะหน่อยนะว่าเราจะได้หรือเปล่านะในงบ 1,600 ทองนะทุกคน ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่สกิลพิเศษนะทุกคนนะเพราะว่าดูสิทุกคนมันไม่มีแบบป้ายข้างบนนะทุกคนว่าเป็นสกิลใหม่อะไรนะแต่ว่ามันมีครบทุกตัวแบบนี้ แต่ว่ามันไม่มีป้ายขึ้นข้างบนบอกนะทุกคนว่าเป็นสกิลใหม่หรือว่าเป็นสกิลพิเศษสำหรับตัวนั้นนะมันมีทุกตัวนะ3ตัวนี้นะแสดงว่าผมว่าน่าจะไม่ใช่สกิลพิเศษนะผมว่าน่าจะเป็นสกิลใหม่ที่เพิ่มมานะผมว่านะดูนะผมจะกดเข้าให้ดูนะทุกคนเห็นไหมมันไม่มีป้ายข้างบนนะผมว่าน่าจะเป็นสกิลใหม่แต่ก็จุดประสงค์ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นทุกคนจุดประสงค์ของเราอยู่ที่การเปิดการ์ดนะคลิปนี้นะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าทุกคนเปิดออเดอร์ไปก่อน100ทอง โอ้โหไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยทุกคน ตัวแรกของเรานะผมจะเปิดไป100ทองจนเหลือแบบ 1,000 ทองผมถึงจะเปิด900ครั้งเดียวนะทุกคนวัดกันไปเลยนะครั้งสุดท้ายนะ มาผมลองใช้สูตรมั่วไปก่อนแล้วผมก็จะไปใช้สูตรที่เปิดได้แบ็คแฮม3ตัวครั้งเดียวนะทุกคนรอบสุดท้ายนะ โอ้โหขาวจั๊วะ นี่มันสีเหมือนเกลือทะเลเลยทุกคนโอ้โห อะไรวะเนี่ย ดู ครั้งที่3 cancel มัวๆไปก่อนนะทุกคน นี่ไงล่ะสูตรมั่วของเรากดไปก่อนมีแสงไหมอุ้ยมีแสงโอ้โหแต่มันไม่มีอะไรอยู่อะทุกคน ข้างในไม่มีอะไรเลยนะโอ้โหมาแล้วกลิ่นอายของความเกลือถ้าเราได้นี่ถือว่าสุดๆเลยนะทุกคนนะก็ถ้าไม่ได้ก็คือ โอ้โหไม่ได้ก็คือไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าทองเราน้อยนะ มาดูกัน cancel แล้วก็ไป100ทอง จนกว่าจะเหลือ 1,000 ทองนะผมถึงจะเปิดโอ้โห ขาวจั๊ว ไม่มีอะไรเลยทุกคน โอ้โหได้เซนเตอร์อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะมาถ้าเราฟลุกได้ขึ้นมานี่โอ้โหทุกคนเราจะดวงดี2อาทิตย์ติดเลยนะตั้งแต่วันจันทร์และที่ผมได้แบ็คแฮมไปนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ถือว่าล้างเกลือไปก็แล้วกันอาทิตย์นี้ มาแต่ก็ไม่เป็นไร มาดูกันว่ามันจะออกหรือเปล่านะทุกคนไปกดไป100ทองมีแสงไหมโอ้โห กลิ่นเกลือทะเล สีเกลือทะเลไม่ใช่กลิ่นเกลือทะเลทุกคน นี่แหละสีขาวๆนี่แหละเกลือทะเลนะโอ้โห เปิดไว้ก่อนไม่ต้องอะไรมากมายนะให้เหลือแบบ 1,000 ทองแล้วผมถึงจะเปิด 900 ทองนะทุกคนแล้วก็ไปลุ้นกันครั้งสุดท้ายเอานะเรา มาเปิดไปโอ้โหไม่มีแสงอะไรอีกแล้วมีผู้น้อยๆโอ้โหแต่ก็ยังได้อยู่นะ อย่างน้อยก็ได้การ์ดไฮไลท์มา1ใบนะทุกคนนะ มาครั้งนี้ผมจะใช้สูตรที่ผมได้แบ็คแฮมนะทุกคนมากด3 3 3นะทุกคน กดดูโรนัลโด3ครั้งแบบนี้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน มันช้าแบบนี้เหมือนอาทิตย์ก่อนเลยทุกคน มันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย อาทิตย์ก่อนผมก็แบบช้าๆแบบนี้นะมันได้นะ มาตัวที่2 3ตัว ผมไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไรตัวนี้ มาดูกันแล้วก็เวลเวคฮอส ตัวสุดท้าย3ครั้ง โอ้โหเห็นไหมทุกคนมันช้าแบบนี้โอ้โห มันได้หรือเปล่าวะเนี่ยรู้สึกมันทะแม่งทะแม่งนะทุกคนมา3วิ cancel 3ครั้ง1แล้วก็กดค้าง แล้วก็ cancel ครั้งที่2กดค้าง cancel แล้วก็ไปครั้งนี้เลยทุกคน3วิ ไปจังหวะนี้แหละมา มา มาโอ้โหมาจริงด้วยทุกคนโอ้โห คุ้มแล้วเรา โอ้โหทอง 1,600ได้มา1ตัวโรนัลโดหรือเปล่ายังไงโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหโรนัลโดจริงด้วย โอ้โหเบอร์7โอ้โห โคตรคุ้มทุกคน โอ้โห 1,600ของเราได้โรนัลโดมานะ โคตรคุ้มบอกเลยสูตรนี้2อาทิตย์ติดแล้วผมไม่ได้กินเกลือนะทุกคนนะโอ้โห 4,000 ทองได้มาทั้งโดแล้วก็แบบ ทั้งแบ็คแฮมพวกแพ็กทีมชาติครั้งก่อนนะทุกคนโอ้โห คุ้มสุดๆทุกคน ล็อกไว้เลยเดี๋ยวมาดูรีวิวกันว่า มันจะโหดจะแค่ไหนนะเดี๋ยวผมมารีวิวในคลิปต่อไปนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะโอ้โห คุ้มสุดๆว่ะทุกคน 1,600ได้มา1ตัวนะโอ้โห สุดๆแล้ว ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้นะผมจะเอาแต่แบ็คแฮมเปิดให้โขกโขกโขกอย่างเดียวทั้งเกมเลยนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะคลิปนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ